แม่หมอพอจะมีของวิเศษอะไรไหมอะที่จะทำให้คนลืมอะ
นี่คือค้อนวิเศษเพียงแค่เธอใช้ทุกคนก็จะลืมเรื่องทุกอย่าง
ขอบคุณนะแม่หมอ
เออนี่เธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันฝากหล่อนแก้งานหน่อยสิ ขอก่อนเที่ยงนี้นะยะ
งานทั้งหมดเนี้ยหล่อนน่ะต้องเป็นคนทำฉันไม่ต้องทำ
อ๋อนี่งานฉันเหรอ ฉันมาทำอะไรตรงนี้
โอ้ขนม
ทั้งหมดแปดสิบบาทจ้ะ
จ่ายแล้วนะ
เอออ๋อ จ่ายแล้วเนาะ ขอบคุณมากจ้า
ฉันให้เธอเอาค้อนไปใช้ในทางที่ดีเธอเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะก็เธอเป็นคนให้คอนฉันเองนี่
เดี๋ยวก็รู้ว่าตอนจบจะเป็นยังไง <laughs>
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบจ้ะ
เฮ้ยดีจริงๆเลยเงินก็ไม่ต้องจ่ายได้ของอีก
เซ คืนเงินฉันได้แล้วนะนี่ก็หลายงวดแล้วฉันเกลียดเธอจริงๆใครได้เธอเป็นแฟนในคงน่ารำคาญตาย
ทวงนั่นแหละ
โอ้ยฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ลืมแล้วสินะ
ว้าวฉันชอบเธอนะ
เกี้ยวบอกว่าเกลียดอยู่เลย
บอกตอนไหนจ้าที่รักฉันไม่เห็นจำได้เลยมามะวันนี้ฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเอง
อย่าอย่าเข้ามานะ
จบแบบนี้แฮปปี้สินะ